ไอ้นี่เจ็ดแปดพัน ไปญี่ปุ่นไหม อีราชัยมาเซะไหมไม่ต้องแรงภาษาตายกันเลยอ่ะ อืมไปเกาหลีไหม ต้องใช้พาสปอร์ตปะเข้าจังหวัดตรัง ต้องไปทำวีซ่าเลยหรือเปล่า นี่นอนเลทค่าตั๋วเครื่องบินยกขึ้นมาอัดคลิปเลย คือตั๋วเครื่องบินไปตรังอะ แพงขายเลยในตอนที่
เนี่ยคุณผู้ชมตั้งคำถามบอกราคาแบบนี้ไปญี่ปุ่นกันดีไหมเออตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็อัดคลิปนะครับโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์คือเธอเนี่ยลักษณะเป็นการตัดพ้อระบายความในใจจากเหตุที่ตนเองอยากเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตรังในช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ไปเจอค่าตั๋วเครื่องบินราคาสูงมากตั้งคำถามเลยบอกว่าแพงเพราะอะไรกัน
ใช่ค่ะ
บางช่วงยังได้บอกว่านับวันจะยิ่งแพงขึ้นสรุปแล้วปีใหม่ก็ไม่ได้กลับตรุษจีนก็ไม่ได้กลับสงกรานต์เธอก็บอกไม่ได้กลับเหมือนกัน หลังคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปครับมีชาวเน็ตจำนวนมากเลยให้ความสนใจกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ชาวเน็ตเองก็มีความเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมมาดูความเห็นของชาวเน็ตกันหน่อยนี่ครับบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยนะกับเจ้าของคลิปเช่นบอกว่าคนตรังเหมือนกันกลับบ้านไม่ได้เลยแพงมาก
อืม
แต่ขณะที่บางคนบอกว่าตนเองจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนดอนเมืองตรังราคาไปกับโอ้ สองพันเจ็ดร้อย บาท ขณะที่บางคนเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าที่อื่นราคาก็สูงเหมือนกันยกตัวอย่างบอกว่านี่เส้นทางนครศรีธรรมราชและหาดใหญ่ ราคาก็ ไม่ได้แตกต่างไปจากที่จังหวัดตรังสักเท่าไหร่ราคาแพงเหมือนกัน
ครับ
บางคนแนะนำบอกว่าให้ไปลงกระบี่แทนเพราะวันที่ ยี่สิบเก้า ราคาเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมโอ้ราคาเขาบอกว่าอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท บอกว่าไปลงกระบี่ก่อนนะได้ราคานี้แหละ
อา
หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย แบบนี้จากนั้นถ้าจะไปตรังค่อยนั่งรถตู้ต่อไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นต้น
อ๋อ แต่บางคนก็อาจจะไม่สะดวกไง ใช่ไหม ถ้าบางคนอยู่ต่างอำเภอของจังหวัดตรังอะ นั่งรถตู้ไปตัวเมืองตรัง แล้วก็ต้องไปต่อรถจากตรังไปอำเภอบ้านตัวเองอีกไหม
เออบางคนบอกอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับเรื่องของราคาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอแนะบอกว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่คุณผู้ชมเป็นช่วงที่คนเนี่ยเดินทางสูงจากการหยุดยาวนะครับก็เลยทำให้ราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยโดยเฉพาะสายการบินต้นทุนต่ำที่จะขยับขึ้นแบบขั้นบันไดตามความต้องการปรับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ใช่ไหม ใช่ ครับ อืม
เออ
ครับ ล่าสุดทีมข่าวก็เลยไปลองสำรวจราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเฉพาะเส้นทางภาคใต้เลยครับ จากกรุงเทพไปภาคใต้ดูกันหน่อยว่าราคาเป็นยังไง เราบินออกจากกรุงเทพวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม วันเสาร์วันแรกของหยุดยาวใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมา หนึ่ง มกราคมสูงสุดแน่นอนครับ สมุยนะครับ ล่าสุดตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ไปกลับ ใครสนใจไปเที่ยวสมุยช่วงนี้ไหมครับ ส่วนภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็หาดใหญ่อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ก็ตีกลมๆเที่ยวละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนกระบี่ราคา เจ็ดพัน กว่าบาท และจังหวัดตรังที่เห็นคลิปไปเมื่อสักครู่
ครับ
แปดพันหกร้อย บาท อันนี้คือช่วงปีใหม่นะครับ การปรับค่าตั๋วขึ้นตามช่วงที่มีการเดินทางเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสะท้อนผ่านการค้นหาเที่ยวบินหลังปีใหม่
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าลองไปค้นหาเที่ยวบินหลังหยุดยาวปุ๊บนะ ราคาต่างกันมากอ่ะไปดูวันที่
ครับ
สามถึงห้า มกราคมกันบ้างครับ ราคาต่างค่อนข้างมาก จากกรุงเทพไปสุราษฎร์ธานีภูเก็ตหาดใหญ่ ไปกลับเนี่ยเหลือ สามพัน บาท
อืม
อ่าลงมาเยอะมากนะครับ ส่วนจังหวัดตรังแม้จะลดมาแต่ก็ยังสูงกว่าเพื่อน เกือบเกือบ ห้าพัน บาท ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ปลายๆสำหรับจังหวัดตรังสำหรับกรณีเส้นทางกรุงเทพตรังสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
อืม
หรือกพท.เขากำหนดเพดานเอาไว้ครับคุณผู้ชม ค่าโดยสารสูงสุดสำหรับการให้บริการต้นทุนต่ำสำหรับเส้นทางนี้ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเที่ยว ดังนั้นหมายความว่าถ้าสายการบินยังขายต่ำกว่านี้
อืม
ทำได้
ยังไม่เกินเพดาน
ไม่เกิน
เออ
ตามกฎหมายครับ ตราบใดที่สายการบินขายต่ำกว่า หกพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเที่ยวทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นค่าโดยสารสูงสุดสำหรับสายการบินบริการเต็มรูปแบบ Full Service แบบโหลดกระเป๋าได้เลือกที่นั่งได้มีเครื่องดื่มมีอาหารว่างให้บริการจะอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทต่อเที่ยว แต่สำหรับตรังเนี่ยจะมีเฉพาะ low cost airline นะครับ ดังนั้นก็จะใช้เกณฑ์แรก
อืม
หกพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเที่ยว นี่คือเพดานตามที่กฎหมายกำหนด ในมุมหนึ่งเนี่ยก็ผู้บริโภคคนที่เป็นผู้โดยสารเขาก็อาจจะสะท้อนว่าทำไมบ้านฉันแพงกว่าบ้านคนอื่น
อืม
แต่ถ้าเป็นในมุมข้อกฎหมายเนี่ยก็ก็ยังไม่ผิดกฎหมายนะ
อืม
ก็ยังสามารถทำได้ คุณผู้ชมหลายท่านก็แสดงความเห็นกันเข้ามา มีคุณผู้ชมบางท่านถามบอกว่าทำไมราคาตั๋วถึงแพง และไม่ใช่ให้เปลี่ยนเส้นทางไปลงที่อื่นแทน เพราะบางคนเสนอเมื่อกี้นี้ไปกระบี่แทนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ใช่
เออก็อาจจะมีจากหลายปัจจัยอาจจะได้ที่ว่ามีแค่สองสายการบินให้บริการ แต่ความต้องการสูง
ครับ
ทำให้การจองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาที่ปรับตามขั้นบันไดมันสูงขึ้นด้วย คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเหมือนสายการบินดอนเมืองแม่สอดเลยโอ้เส้นทางนี้ก็เป็นที่พูดถึงมาต่อเนื่องอยู่แล้วในเรื่องของ
เออ
เออ
ราคานะครับ
อืม
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาตั๋วเครื่องบินราคาแพงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครติดตามข่าวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากระทรวงคมนาคมก็มีความพยายามที่จะจับมือกับสายการบินแก้ไขปัญหานี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยกับ หก สายการบินที่ให้บริการอยู่เนี่ยค่ะ บอกว่าอยากจะให้ลดราคาตั๋วเครื่องบินให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ครับ
ก็มีการร่วมมือกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสักประมาณ ห้าหมื่น ที่นั่งที่จะเพิ่มเที่ยวบินกันเพิ่มสักประมาณ
อ่า
สองร้อย กว่าเที่ยวบินนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ลดราคา เที่ยวบินด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีสายการบินบางสายการบินออกมาบอกว่าจองได้ แต่ว่าต้องจองกับเว็บไซต์ของสายการบิน
อา
อืม
ถึงจะได้ลดราคา แล้วก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็ทางสายการบินก็อ้างนะคะว่าเนี่ยลดราคาลงมาแล้ว ได้ช่วยประชาชนลงมาแล้ว
อืม
อืม
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะเดินทางในวันหยุดยาวกันนะคะ
ครับส่วนใครที่ยังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบิน
อืม
ไม่ได้วางแผนเดินทาง คนเดินทางเยอะอะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องเจอกับราคาที่แพงหน่อย
ครับ เออ
ก็อาจจะถ้าเป็นไปได้ขยับอย่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า เนี่ยจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ราคาก็จะถูกลงมาค่อนข้างมากทีเดียว
อืม
เออ หรือว่าใครมีความจำเป็นจะต้องเดินทางนะ
นะครับ
บางคนน่ะตั้งข้อสังเกตบอกว่า
อืม
ตอนเนี้ยราคามันแพง เดี๋ยวไปใกล้ๆ ใกล้เดินทางจริงๆ สามสิบเอ็ด ฉันค่อยจอง จะบอกว่าราคาตั๋วเครื่องบินมันไม่ลดให้คุณผู้ชมนะคือถ้าเกิดว่าเจอราคานี้พึงพอใจหรือพอจะจ่ายได้
ครับ
ต้องรีบจองไปก่อน เพราะว่ายิ่งใกล้วันเดินทาง ราคาตั๋วก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
อืม หยุดยาวบางทีอาจจะเต็มด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าคนเดินทางกันเยอะนะครับ